สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์มาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นตาของคนที่เกิดวันพุธแล้วจ้า จะกินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ สอง ถึง แปด มกราคมนะ คนเกิดวันพุธ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้ เข้าปีใหม่แล้วด้วยเนี่ย ยังถือว่าเป็นช่วงต้นสัปดาห์ต้นเดือนกันอยู่เลยเนาะ ของปีใหม่ ดวงจะเป็นไงกันบ้าง ก็จะดูกันเหมือนเดิม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภจ้า ถ้าเป็นดวงรายสัปดาห์แบบนี้ก็จะดูรวบให้เลยนะ เออ ไม่ ไม่แยกเรื่องความรักออกไปนะจ๊ะ แต่ถ้าหากเป็นตามราศี เป็นรายเดือนก็จะมีแยกคลิปนิดนึง เพราะว่ามีคน request อยากได้แบบ จะจะรองรับความรักเน้นๆนะคะ ก็โอเคจัดให้ แต่ถ้าเป็นรายสัปดาห์ก็ขออนุญาตรวมกันในคลิปเดียวไปเลยจ้ะ เพราะว่าความยาวมันไม่ ไม่ ไม่เยอะเกิน มันพอได้ มันพอได้ เพราะมันดวงรายสัปดาห์ อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เรื่องงานกันก่อน คนเกิดวันพุธ งานเป็นไงบ้าง สัปดาห์ที่จะถึงหรือถึงแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าคุณมาดูช่วง ช่วงไหนเหมือนกันเนาะ ดูก่อนหรือว่าดูหลัง อ่ะ โอเค การงานบอกเลย ช่วงต้นสัปดาห์การงานคนเกิดวันพุธเนี่ยสวยมาก ทำอะไรคือได้รับคำชม ได้รางวัล ได้ ได้ถ้วย หนึ่งถ้วยรางวัลมาแบบใหญ่มาก ทำอะไรก็คือดีงาม ได้รับการตอบรับที่ดี ไม่ว่าจะทำสายอาชีพอะไรก็ตาม ถ้าค้าขายก็ค้าขายได้ดี ลูกค้าให้ความชื่นชม ชอบสินค้า ชอบบริการ ชอบงานของเราอะไรอย่างเงี้ย กลับมาอุดหนุนกันเรื่อยๆ แต่ถ้าหากเกิดทำงานพนักงานบริษัทหรือทำงานอะไรของคุณเอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะได้คำชมเยอะ ได้รางวัลเยอะ แล้วก็จะได้อะไรดีๆในเรื่องงานค่อนข้างเยอะ ได้โอกาสดีๆด้วยนะ เรียกว่าได้ถ้วยรางวัล บางคนได้โบนัสพิเศษ ได้รางวัลพิเศษอะไรเข้ามา ช่วงนี้ แต่ว่า คราวนี้สิบดาบขึ้นช่วงกลางสัปดาห์ กลางสัปดาห์เป็นช่วงที่คุณจะต้องระวัง บางคน ไม่แน่ใจว่ามีศัตรูในที่ทำงานหรือเปล่า โดนทิ่มแทงด้านหลัง มีคนพยายามอยากจะถล่มคุณอยู่หรือเปล่า ไม่รู้ ถ้าหากคุณไม่ได้มีคนที่อิจฉาตาร้อนหรืออยากจะ ถล่มคุณอยู่แล้วก็ตัดข้อนี้ออกไป อาจจะเป็นแค่ตัวเนื้องาน เฉพาะแค่เฉพาะตัวเนื้องานจริงๆที่มีปัญหา แล้วคุณแก้งานอ่วมเลยอะ แก้จนอ่วม อะ พูดแค่นี้ แก้จนอ่วม แก้จนไม่รู้จะทำยังไง แก้จนคุณจะสลบสลายอยู่แล้ว แก้จนแทบจะไม่มีแรงแก้อยู่แล้วนะ ในกรณีที่ไม่มีใคร เป็นศัตรูกับคุณในที่ทำงาน หรือในตัวงานของคุณนะ แต่ถ้าหากใครมีศัตรูในที่ทำงาน ช่วงนี้เป็นช่วงที่โดนเล่น เล่นงานหนัก โดนแทงข้างหลัง โดนใส่ร้ายป้ายสี โดนว่า โดนนู่นนี่นั่น อุสารพัดจะโดนอะ ช่วงกลางสัปดาห์นะ เออ แต่ไม่ต้องห่วง พอพ้นช่วงกลางสัปดาห์ทุกอย่างคลี่คลายดีขึ้น คุณก็ทำตัวชิลๆไป ไม่สนใจถ้าอันไหนมันไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่เรื่องจริง คุณก็เอาตัว ตัวของคุณและงานของคุณ หน้าที่การงานที่สิ่งที่คุณทำเนี่ย เอาออกมาพิสูจน์ พิสูจน์ให้ดูไปเลย อ้าว ฉันเป็นคนอย่างนี้ ไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้น ฉัน ฉันทำงานอันนี้ได้ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แล้วฉันเป็นคนอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เนื้องานมันคืออย่างนี้ อย่างนี้ ฉันทำ เรียกว่าเอาผลงาน เอาตัวของตัวเองเนี่ย ออกมาโชว์ให้เขาดูเลยว่า ไม่ได้เป็นอย่างที่เขากล่าวหา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ ช่วงปลายสัปดาห์เป็นช่วงที่คุณอาจจะเหนื่อยในการต้องพลิกแพลงสถานการณ์ แล้วก็ อื้อหือ ต้องใช้ไหวพริบอะไรตัวเองพอสมควรในการทำงาน ในการพลิกแพลง ในการที่จะแบบอยู่รอดปลอดภัยไม่ให้คนมาดูถูกหรือมาทำร้ายคุณในเรื่องงานทีหลังอะ ค่อนข้าง ค่อนข้าง แต่คุณทำได้ดีนะ ช่วงปลายสัปดาห์ตอนแรกอ่วมมากเลย แต่ถ้าหากใครไม่ได้มีศัตรู หรือไม่ได้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือคนในที่ทำงาน ก็เท่ากับว่างานเริ่มเบาขึ้น จากตอนแรกอ่วมมากปัญหาเยอะ งานเริ่มเบาขึ้น เริ่มหมุนได้ดีขึ้น ทำงานได้ดีขึ้น ไม่เหนื่อยยากเท่าเดิมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจะแยกเป็นสองกรณี คือมีศัตรูกับไม่มีศัตรูนั่นเองนะจ๊ะ ในเรื่องการงานคนเกิดวันพุธนะ อ่า โอเค เรียบร้อย แอบเปิดอีกสักใบให้ดีกว่า มา คาใจ อ๋อ ไพ่แนะนำค่ะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณวางเฉย ถ้าหากเกิดมีศัตรูในที่ทำงาน ถ้าคุณวางเฉยได้แล้ว ถ้าหากคุณทำดีจริง เป็นคนดีจริง ทำงานได้ดีจริงนะ มันจะแพ้ภัยไปเองเลย ขอให้คุณวางอุเบกขาเอาไว้ ถือซะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะ ติฉินนินทาสรรเสริญเยินยอมาคู่กัน มันเป็นโลกธรรม มันเรื่องปกติของคนในโลกอย่างเงี้ย <coughs> ของคนในโลก คนชมได้ คนด่าได้ คุณนิ่งเฉยเอาไว้ละกัน จะชมจะด่าก็ช่าง ฉันทำงานของฉัน ฉันทำหน้าที่ของฉัน ฉันไม่สนใจ เท่านั้นพอ นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย งานผ่านเรามาดูการเงินกันดีกว่า คนเกิดวันพุธ ฮึบ การเงิน การเงินสวย <laughs> เฮ้ย การเงินสวยมาก ยืมตังค์หน่อยดิ <laughs> เออ ถ้าที่ดูนะ น่า คุณน่าจะ จากหน้าไพ่เนี่ย คุณน่าจะได้รางวัลหรือชนะอะไรบางอย่าง หรือทำงานเข้าตาผู้ใหญ่เข้าตาลูกค้าหรือเปล่า กลายเป็นว่าคุณได้อะไรมา ได้รางวัลได้อะไรมา จากงานของคุณ มาได้มาเป็นตัวเงินหรือได้มาเป็นทรัพย์สินได้อะไรมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย เนี่ย หกไม้เท้าเท่ากับ หกไม้เท้าเนี่ยแปลได้สองความหมายคือ คุณกำลังจะไปเอาชัยชนะมีความพร้อม มีความพร้อมอย่างมากที่จะได้รับชัยชนะนะ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งกรณีคือคุณได้ชัยชนะมาแล้วเรียบร้อย แต่หกไม้เท้ายังไงหมายถึงชัยชนะแน่นอนนะ เออ ความพร้อม ความสมบูรณ์ ความที่แบบได้ชัยกลับมา ได้ชัยชนะแน่นอนกลับมา ความมั่นใจอะไรเงี้ย มันจะมา แล้วขึ้นในเรื่องเงินแสดงว่าคุณน่าจะได้อะไรดีๆมาในเรื่องเงินได้ข่าวดี ได้อะไรดีๆ หรือไปชนะอะไรบางอย่างมา เลยชนะการประกวด ชนะการประมูล ชนะดีลอะไร ได้ดีลอะไรบางอย่างมา ก็คือได้เงินเข้ามาค่อนข้างเยอะ เออ ส่วนใหญ่เงินมาพร้อมงาน แล้วก็เงินจะมาจากที่คนชอบ คนชอบในตัวเนื้องานหรือตัวของคุณ ถึงได้มาร่วมงานด้วย เอาเงินมาให้ มาทุ่มให้ มาลงทุนอะไรด้วย มาทำงานด้วยอะไรแบบเนี้ย บอกเลยได้เงินเยอะทั้งสัปดาห์ มีแต่ มีแต่ไพ่เงินขึ้นเต็มไปหมด ทั้งแปดเหรียญ ทั้งราชินีถือเหรียญ แล้วคืออยู่ในถามในเรื่องการเงินอีก เท่ากับมันมีความเบิ้ลคูณสอง คูณสาม คูณอะไรเข้าไป เงินสะพัดมาก คูณสัปดาห์นี้เงินสะพัดมาก เงินเข้าเงินออกเยอะไปหมด แล้วเป็นช่วงที่คุณจะทำกำไรได้ ได้ดี ทำเงินได้ดีมากด้วยในช่วงนี้นะจ๊ะ สัปดาห์นี้นะ อ่า โอเค เรียบร้อยการเงินผ่านไปแล้ว เรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง คนเกิดวันพุธ ความรักเป็นไง มา โอ้โห ความรักสวยงามตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยค่ะ สิบถ้วยมา สิบถ้วยมาในตำแหน่งความรักความสัมพันธ์เท่ากับคุณผาสุกร่มเย็นสุดยอด ครอบครัวอบอุ่นมีความสุข คนรักดี หรือต่อให้เป็นโสดคุณก็ยังมีความรักรายล้อมอยู่รอบตัว เป็นความรักที่อบอุ่นมีความสุขเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นญาติ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน จะมีฟีลลิ่งประมาณนี้ บรรยากาศประมาณนี้ อยู่รอบๆตัวคุณเต็มไปหมดนะ ช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์เลยด้วยซ้ำ ความรักค่อนข้างดี ไม่มีปัญหา ความรักมั่นคง ไม่ว่าจะโสดจะมีคู่คุณก็ค่อนข้างจะมีความสุข มีความมั่นคงในหัวใจตัวเองค่อนข้างสูง เออ น่าจะได้ความรักอย่างเพียงพอ แต่มันจะดรอปลงไปนิดนึงช่วงปลายสัปดาห์ได้หกดาบขึ้นมา อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ระหองระแหงกันนิดๆหน่อยๆ ตามประสานะ ไม่ว่าจะเป็นกับคนรักคนในครอบครัวหรือเพื่อนก็ตาม แต่มันไม่ใช่เรื่องซีเรียส มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่มันยังประคับประคองกันไปได้อยู่ เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ร้ายแรง ไม่ ไม่ ไม่ต้องกังวลอะไรนะจ๊ะ เออ ใช่ ไม่ต้องกังวล ไพ่บอกรักษาจิตรักษาใจตัวเองดีๆ ก็โอเค ไม่มีปัญหา ไอ้เรื่องมีปากมีเสียงกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆ มันมีทุกครอบครัว มันมีในทุกความสัมพันธ์อยู่แล้วเป็นปกติ เพราะฉะนั้นอย่าไปใส่ใจให้มันมาก คุณแค่รักษาจิตรักษาใจตัวเองดีๆ แล้วทำทุกอย่างให้มันสมเหตุสมผล ถูกต้องด้วยเหตุด้วยผล ด้วย ด้วยความเหมาะสม มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากหรอก เออ โอเค เรียบร้อย ความรักก็ถือว่าดีนะ คนเกิดวันพุธเนี่ย ให้ดู ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพกันดีกว่า เอาใบนี้เลย ใบนี้ด้วย เด่น เอามา โอ้ เปิดมา โอ้ สุขภาพช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์คือดีมากนะ สองใบเนี้ย มีความ เขาเรียกแข็งแรง มีความเจริญเติบโต ได้ดี ถ้าหากอยู่ในช่วงที่ยังเด็กๆวัยรุ่นอยู่ช่วงนี้ก็จะแข็งแรงเติบโตได้ดี ได้รับการดูแลเรื่องสุขภาพอย่างดีมากๆเลยนะ ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ พอปลายสัปดาห์ให้ระวังนิดนึง มีอะไรก็ไม่รู้ มันจะมีโรคบางอย่างที่มันแทรกซ้อนอยู่ ที่มันซ่อนอยู่ ที่มันยังไม่ปรากฏออกมานะ เออ ให้คุณระวัง ถ้าหากใครที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะโรคอะไรก็ตามเนี่ย ช่วงนี้มันเหมือนกับรอเวลาคุณร่างกายมันภูมิคุ้มกันตก รออะไรมัน มันตกแล้วมันจะพยายามแสดงอาการออกมา เออ ใช่ เพราะฉะนั้นให้คุณระวังนิดนึง เหมือนคุณมีโรคบางอย่าง เหมือนซ่อนมีดาบอยู่ข้างหลัง เตรียมจะทิ่ม แต่ยังทิ่มแทงไม่ได้ ยังปรากฏขึ้นมาไม่ได้ เพราะเหมือนคุณก็ยังเฝ้าดูแลระวัง ถ้าให้พูดตรงๆก็เหมือนภูมิคุ้มกันร่างกายของคุณยังดีอยู่ โรคมันเลยไม่ปรากฏอะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มี คือมันมี มันรอที่จะปรากฏขึ้นมาอยู่ อ่า แต่ว่ามันเป็นไพ่รายสัปดาห์ แต่เท่าที่ดูคุณน่าจะดูแลตัวเองให้ดี ได้ดี ถ้าหากใครดูแลสุขภาพดีอยู่แล้ว เพราะฉะ ไม่ต้องกังวล เพราะฉะนั้นนะ ใครไม่เคยออกกำลังกายก็ออกบ้างนิดๆหน่อยๆ พยายามรักษาภูมิคุ้มกันตัวเองให้มันสูงๆไว้นิดนึงนะ ออกกำลังกายบ้าง ไปตากแดดตอนเช้าๆบ้าง เสริมวิตามิน เสริมร่างกาย ทานอาหารที่ดีเข้าไว้นะ แล้วโรคทั้งหลายมันก็จะไม่กำเริบขึ้นมา หรือบางทีมันก็จะไม่ปรากฏขึ้นมา แต่ไม่ใช่ไม่มีนะ คือมีแต่ว่าไม่ปรากฏ เรียกว่าคุมได้อยู่ เออ ถ้ามีโรคประจำตัวก็เรียกว่าคุมอยู่นะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มี คือมี แต่คุมได้นั่นเอง อ่ะ โอเคค่ะ เรื่องสุขภาพผ่านนะ อ่ะ เราไปดูต่อที่เรื่องโชคลาภดีกว่า โชคลาภล่ะ โอเค ไปนี่ ไปนี่ อุ้ย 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 โชคลาภ อ่า ได้มาจากผู้ใหญ่ ได้ ถ้าคือจริงๆ คือเท่าที่ดูเห็นหน้าไพ่เนี่ย โชคลาภ มีสิทธิ์ได้ ขอดีๆ และเป็นพ่อปู่ฤาษีขึ้น ให้คุณเห็นดูหน้าไพ่เอาเองอะ แล้วคุณนึกถึงท่านไหนก็ กราบไหว้ขอพร ทำความดีให้ท่านก่อน แล้วค่อยขอพร อ่ะ อยากได้โชคได้ลาภเรื่องอันไหน ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงไม่เกิน ไม่เกินกรรม ไม่ ไม่เกิน คือถ้าหากคุณมีฐานของคุณอยู่แล้วคือทานบารมี แล้วทำบุญเพิ่ม นึกถึงท่านเพิ่มด้วย บางทีส่วนขาดอีกนิดหน่อย ท่านช่วยได้ ท่านช่วย แล้วคุณก็จะได้ อ่ะ ให้คุณดูเอาเอง แล้วคุณนึกถึงท่านไหน คุณก็ไปไหว้ไปกราบกับท่านนั้น เพราะแต่ละคนน่าจะนึก นึกไม่นึกถึงได้ไม่เหมือนกัน ในแต่ละคน นะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ก็ดูและ พิจารณาด้วยตนเองนะคะ แต่เท่าที่ดูคือได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านให้ ส่วนใหญ่จะเป็น ทางพ่อปู่ฤาษีเท่าที่ดูนะ หรือท่านที่ทรงศีล อืม ท่านที่ทรงศีล และตัวคุณก็ต้องมีศีล ถ้าไม่มีท่านก็ไม่ให้ <laughs> ถ้าไม่มีก็ไม่ให้ ถ้ามีก็จะให้ ถ้าทำไว้ดีจะให้เยอะๆ แบบนั้นให้แบบ The Sun ขึ้นเลยอ่ะ ให้แบบพลิกชีวิตได้อ่ะ แต่ทำให้ดีแล้วกัน อะไรแบบนี้ เออ ไพ่เสริมด้วยว่า ถ้าเป็นคนที่ไม่โลภ เห็นเงินเยอะๆ จำนวนเงินเยอะๆ อยู่ตรงหน้าแล้วไม่โลภ ไม่คดไม่โกงไม่เอา จะยิ่งได้เยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูอ่ะ คุณ ท่านดูคุณอ่ะ เท่าที่ดูนะ ท่านดูคุณอยู่ แอบทดสอบด้วยบางที ดีจริงป่ะ เป็นคนดีจริงป่ะ ทำดีจริงป่ะ อ่ะ กองเงินให้เยอะๆเนี่ย จะให้ จะ จะให้ ให้โกงอ่ะ มันจะโกงไหม เออ ถ้ามันไม่โกง มันเป็นคนดีจริง ให้ จะให้เยอะๆด้วย อ่ะ แนวนั้นอ่ะ โอเค นี่เรื่องโชคลาภผ่านนะจ๊ะ อ่ะ ก็กราบขอบพระคุณและขอสุมาด้วย ถ้าหากเกิด สื่อออกไปแล้วไม่เหมาะไม่ควรก็ขอสุมาด้วย <laughs> นะคะ นี่คือว่าตามหน้าไพ่ที่ขึ้นนะจ๊ะ เท่าที่ไพ่สื่อบอกออกมาก็ตามนั้นเลยจ้ะ โอเคค่ะ เรื่องโชคลาภผ่านเรียบร้อย โอเค สำหรับคนเกิดวันพุธนะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ อยากติชม อยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Horo With Sis นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ